<laughs> ได้เรียบร้อย เอามา เก็บมา เก็บ เก็บ โอเค <laughs> นี่นะครับ แมวน้ำด้วยกัน <laughs> ขี่ได้นะ ทุกคนขี่ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าขี่แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็กดไปทีนึงนะครับ จึ๊บ เรียบร้อย ซึ่งความสามารถก็ โอ้โห กำลังจะพูดถึงความสามารถเลย พอเดินปุ๊บนี่ช้าๆเนิบๆเลยนะครับ ตอนกระโดดก็จึ๊บจึ๊บ <laughs> น่ารักดีอ่ะความสามารถจริงๆของแมวน้ำเนี่ยก็คือสามารถเคลื่อนที่บนน้ำได้นะครับ คล้ายๆเรือเลย แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเร็วแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกัน หนึ่ง สอง สาม จึ๊บไปไป โอ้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 โหทุกคนเร็วนะ อันนี้เคลื่อนที่เร็วกว่ามังกรนะ ในความรู้สึกเนาะ รู้สึกว่าเร็วกว่าใช้ได้เลย แต่ว่าตัวแมวน้ำจมน้ำไปแล้วนะครับ <laughs> เออ แต่ก็ดีหน่อยตรงที่เราก็ไม่ได้เป็นอะไร อ่ะ แมวน้ำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีมังกรเนาะ ก็ใช้แมวน้ำดีเหมือนกัน โอเคครับทุกคน แล้วภายในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไร ก็มีเป้าหมายอยู่เป้าหมายหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะทำให้ได้เหมือนกัน เข้ามาที่ Collection ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะได้เนี่ย แต่บอกก่อนนะครับว่าภายในคลิปนี้เนี่ยอาจจะได้ไม่หมดนะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คืออ่าไอเทมที่อยู่ในระดับ mythic ครับ ผมยังไม่เคยได้เลยนะ อ๋อได้แล้วได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นการันตีอะฮะ ใช้แม่เหล็กการันตีเนาะในการได้มา ซึ่งจุดแรกก็คือตรุษจีนครับ ฟีนิกซ์นั่นเอง แต่ก็ยังได้ไม่ครบเนาะ เออได้แต่ฟีนิกซ์แฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ออกเลย น่าจะหายาก ส่วนเมฆดวงจันทร์ผมได้บ้างไหม เมฆดวงจันทร์ยังไม่ได้นะครับ Permafrost ล่ะ Permafrost ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ดินแดนที่เลวร้ายก็ยังนะครับ วัชกรีก วัชกรีกไม่มี ปราสาทโจรสลัดล่ะ ก็ยังไม่มี โนกวิวก็ไม่มีนะครับ นั่นแหละฮะ คือสิ่งที่ผมยังไม่เคยได้เลย ถ้าไม่รวมเกาะตุจีนเนาะที่เป็นเกาะอีเวนต์ เกาะหลักๆก็ไม่ได้เลย ซึ่งภายในคลิปนี้ผมก็จะมาหาด้วยที่ขุดที่แพงที่สุดเท่าที่ผมมี ไม่สิ เท่าที่เกมตอนนี้มีนะครับ อ่ะ ดูดีขึ้นเลย <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ความสามารถดิ ค่าสถานะต่างๆ อย่างแรกเลยนะครับ ความแรงนี่แรงแบบสะใจเลย ระดับ อ่า epic ทีเดียวติดเลยนะครับ เท่าที่ไปลองมา แต่ก็ไม่ใช่ทุกอันนะครับ การสูญเสียความแข็งแกร่งอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเสียเยอะ แต่ก็หลายๆอย่างมันดี โชคนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมไป buff มาแล้ว ได้โชคหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเปลี่ยนด้วยนะครับ ผมอยากได้แบบระดับที่สูงกว่านี้หน่อย ก็จะได้บวกมาที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยมาก ความแม่นยำนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การควบคุม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสถียร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักสูงสุดได้ที่ ห้าหมื่น ซึ่งไม่เคยถึง หนึ่งหมื่น ก็ไม่เคยถึงครับ และที่ขุดอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ไอเทมที่เราขุดมานะครับติดไฟหมด ซึ่งราคาจะสูงขึ้นนะ ใช่จากที่ผมลองไปเปรียบเทียบมา ราคาจะสูงขึ้นไม่ได้มากครับ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วนะครับไอที่วงเล็บด้านหลังเนี่ยเนี่ยอย่างดวงจันทร์เนาะที่ผมได้พูดถึงไปในคลิปที่แล้วเนี่ยที่มันบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะจริงๆมัน ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่คิดว่าน่าจะใช่ก็คือภายในเซิร์ฟเวอร์ผมที่ผมเข้ามาเนี่ยคนค่อนข้างน้อยมันก็เลยบวกไอ้เจ้าพวกนี้ให้อันนี้บอกก่อนนะว่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าผมลองสังเกตเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์คนเยอะๆวงเล็บด้านหลังก็ไม่ขึ้นนะแต่พอเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์คนน้อยๆกลับขึ้นเฉยแต่ว่าตอนนี้อีเวนต์ดาวตกมาครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวรีบไปคนแรกๆก่อนเพราะว่ามันจะได้ไอ้แกนกลางเนาะโอ้โหคนแรกไม่ทันครับแต่ไม่เป็นไรที่ขุดผมดีโอ้ยวัดเฮ้ยเพื่อน อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยว บันได บันไดอะไรอะเอามาจากไหนอะ วัดวัดบันไดใครคืออันไหนอะผมผมยังไม่เคยเห็นเลยแล้วทำไมมันสูงขนาดนั้นอะเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปเช็คดูหน่อยว่าบันไดคืออะไรผมยังไม่เคยเห็นเลยนะแต่ขุดก่อนแล้วกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้แกนกลางแล้ว เรียบร้อยได้เป็น เอาเอาเอาได้แกนกลางเฉยเอา อันนี้ผมขุดได้เยอะกว่าเนี่ยให้ตายเถอะโอเคไม่เป็นไรคือตอนแรกผมคิดว่าต้องขุดให้ได้เยอะที่สุดนะครับคือทำแต้มให้ได้เยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ามันมันประมาณนั้นนะทุกคนน่าจะเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม <laughs> เออผมก็นึกว่าต้องทำให้ได้แบบเยอะที่สุดแต่ผมก็มาช้านะ อ่ะไม่เป็นไรช่างมันได้แกนกลางมานะครับโอ้โห ผมผมเหลือเดียวอ่ะเนี่ยจำได้ว่าเคยเก็บไปเยอะกว่านี้นะหรือช่วงนั้นขัดสนการเงินก็เลยหยิบมาใช้ <laughs> เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไปตีบวกกันนะครับมาไหมสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคือโชคนะผมอยากให้ได้โชคมากๆถ้าดูตอนนี้ผมได้โชคระดับที่หนึ่งนะซึ่งมันมีกี่ระดับนั้นไม่แน่ใจเพราะว่าพลังงานก็มีระดับสองถ้าให้เดาน่าจะมีถึงระดับสามก็ขอแบบเต็มที่เลยแล้วกันนะ <laughs> อยู่ที่ดวงเนาะอ่ะเอาไปครับผมเอามามอบให้แล้วแล้วก็ตามด้วยที่ขุดอันนี้นะครับไม่เอาอย่างอื่นนะเอาโชคจัดไปครับเรียบร้อยรอแป๊บ มามะการควบคุมโอ้โห โอ้โห เอาเดี๋ยวนะวงเล็บด้านหลังหายไปคนเข้า ก็ไม่ได้เยอะขึ้นนี่หว่าแล้วมันเกิดจากอะไรเนี่ย <laughs> แล้วมันเกิดจากอะไรโอ้โหไม่ควบคุมมันดีอยู่แล้วอ่ะผมไม่ได้ต้องการโถไอ้ตัวนั้นผมก็หมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปที่เกาะแรกกันนะครับเดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่เกาะนู้นเนาะมามาก่อนอื่นก็ตรงนี้ก่อนเลยครับมาซื้อแม่เหล็กก่อนต้องการเยอะๆแล้วก็ภายในคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำกันได้ผมได้พูดถึงการซื้อแม่เหล็กด้วยเนาะเขาได้มีการปรับใหม่นะครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อห้ากล่องใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับให้เราใส่จำนวนไปได้เลยอย่างเช่นหนึ่งกล่องก็จะสี่ร้อยห้าสิบเนาะผมก็จะเอามาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เงินผมมีแล้วกันมีอยู่ แปดพัน ไม่เป็นไรเพิ่มได้นะครับจากอ่าเจ้าหมูตรงนี้โอเคได้มาทั้งหมดโอ้โหเพิ่มเยอะจังเป็น สองหมื่น เลยเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อซัก สองหมื่น แล้วกันเนาะไม่ใช่ สองหมื่น กล่องนะ สองหมื่น เหรียญมันจะเท่าไหร่กันเนี่ยอ่าถ้าห้าสิบอ่าถ้าห้าสิบนี่ สองหมื่นสองพัน งั้น สี่สิบห้าอ่ะสี่สิบห้าแล้วกันเนาะซื้อมาครับเยอะโคตรๆ <laughs> เพราะเดี๋ยวนะโอ้โหกระเป๋าผมเต็มด้วยลืมดูแต่ไม่เป็นไรมันพื้นที่มันขยายได้นะครับแต่จะเก็บเพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวกดมาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้อะไรมาบ้างเรียบร้อยโอ้โห มีปุ่มเดียวกดเปิดทุกกล่องเลยมีไหมมีไหมโคตรนานอ่ะดูซิผมได้อะไรมาบ้างอ่าฟอสซิลนะครับบวกโชค สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าได้เยอะเลยส่วนพวกการันตีก็ไม่น่าจะได้เนาะโชคที่เป็นเมืองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาเป็น สี่สิบสาม รังสีนะครับที่เพิ่มโชค สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เพิ่มมา ยี่สิบสอง ปกติที่เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มาเพียบเลย เก้าสิบสอง อ่ะเดี๋ยวจะใช้โชคแบบขั้นสุดเลยนะครับก็คือบวก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกของเก่าไม่ใช่ของเก่าถ้าบวกกับพวกที่ผมมีอยู่ก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่มอันนี้เข้าไปผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเพิ่มยังไงนะครับแต่ถ้าเอาไปบวกกันแบบตรงๆเลยก็น่าจะเป็นแบบนั้นมั้งก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคดีมากๆไปกันซึ่งเกาะแรกมันจะมีจุดขุดอยู่นะครับที่จะมีโอกาสได้เนาะมั้งนะผมก็ไปอ่านมาเจอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งจุดที่ว่าก็คือตรงนี้ครับรูปปั้นนูกตรงบริเวณนี้เลยจริงๆมันจะได้ไอ้นี่มากกว่าถ้าเปิดเครื่องสแกนนะเนี่ยมันจะได้น้ำทิ้งที่เป็นพิษนะครับแต่ไม่เป็นไรรูปปั้นก็ถือซะขนาดนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้มาครับเดี๋ยวเราจะมาขุดกันว่าจะได้ไหมคือต้องบอกก่อนนะผมไม่เคยขุดได้สีแดงเลยที่เป็นระดับ mythic ไม่เคยขุดได้เลยนะครับถ้าไม่ใช้การันตีนะแต่ในคลิปนี้จะมาดูกันว่าจะได้ไหมอ่ะไป let's go โอ้โหทีเดียวติดทีเดียวติดสีทองเลย Legendary นะครับได้เป็นครั้งคราวมานะโอ้โหโชคแบบโหดมาก เฮ้ยล็อตแรกเรียบร้อยถึงแม้ว่าผมจะใช้โชคที่เพิ่มตั้ง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้คือแบบทุกคนดูดิครับแม้ว่าระดับแบบไม่มีระดับมันก็ยังมาแล้วก็เยอะด้วยนะครับ Legendary มาแค่สองครั้งนะนอกนั้นก็ไม่มาเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะไป สี่พัน ครับโอ้โหน้อยมากต้องไปฟาร์มในเกาะไอ้นั่น Permafrost อ่ะแต่อย่าเพิ่งล้มเลิกนะครับเดี๋ยวขุดกันไปเรื่อยๆกันต่อจนกว่าจะได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ สีแดง สีแดงไม่ไม่ได้ใช้การันตีนะครับไม่ได้ใช้การันตีอันนี้เรียบร้อยนี่ครับทุกคนดูได้แม่เหล็กที่ผมใช้อยู่คือแม่เหล็กเมืองนะนี่ฮะการันตีไม่ได้ใช้ยังมีอยู่สี่เท่าเดิมถ้าใครสังเกตบราว้าอันนี้แค่ล็อตที่สองเองนะเนี่ยได้แล้วนะครับไหนดูหน่อยสินี่ครับโอ้มันติดไฟนะฮะทุกคนคือมันการันตีติดไฟอยู่แล้วอะที่ขุดของผมเนี่ยราคา หมื่นสามพัน What หมื่นสามเลยเหรอแพงกว่า phoenix อีกบ้าอันนี้แค่เกาะแรกนะครับเฮ้ยผมขอไปประเมินราคาดูก่อนนะว่าในกระเป๋าของผมเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างแต่ยังไม่ขายนะเพราะว่าอันนี้ผมจะเก็บเอาไว้เนาะเรื่องเงินตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาแล้ว <laughs> หวัดดีครับช่วยประเมินราคาในกระเป๋าให้ทีนี่นะครับมันจะอยู่ที่ตัวเลือกที่สามนะก็กดเข้าไปเนาะว่าราคาเท่าไหร่ เอา แล้วไม่บอก เขาไม่ยอมบอกผมครับ อีกทีดิ โอเค เอา เจ็ดพัน เองเหรอ ใช่เหรอ ประเมินถูกป่ะเนี่ย เนี่ย หลักหมื่น หลักหมื่น ผมดูไม่ผิด มันคือหลักหมื่น คือเขาประเมินจากอะไรอะ เจ็ดพันยี่สิบสอง เหรอ เดี๋ยวผมขอไปเก็บนูกก่อนนะครับ เผื่อเขาไม่ได้นับรวมด้วยไง เอ๊แต่ว่าแต่ว่าไอเทมแค่นี้ของผมมันก็ไม่น่าจะถึงหลัก เจ็ดพัน นะ อ่ะ เก็บนูกไปนะครับ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวลองไปประเมินกันดูกันใหม่ ไม่ต้องประเมินแล้ว เดี๋ยวขายไปเลยสวัสดีครับ ต้องการขายของฮะ ช่วยดูให้ทีว่าราคาเท่าไหร่ สองพัน น่ะ แล้วตรงคอลเลกชันของผมมันขึ้นไหม นี่ไงขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห แต่ว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เนาะ ซึ่งคือตัวอะไรเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรช่างมัน เอาเป็นว่าเกาะแรกก็ได้แล้วนะครับ แต่แป๊บหนึ่งนะ ผมคาใจแฮะ ราคามันเท่านั้นจริงเหรอ อันนี้ครับลองเปรียบเทียบกับที่เป็นระดับ mythic ทุกอันนะ นกฟีนิกซ์ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย เอ๊ะราคาขึ้นเปล่า อ๋ออ๋ออ๋อเท่านี้อยู่แล้ว นูของผม หนึ่งหมื่นสามพัน ส่วนอุกกาบาตตรงนี้ก็ สี่พันห้าร้อย แต่นูของผมนี่มันขึ้นไปเป็นหลักหมื่นเลยอ่ะ มันใช่เหรอ คือถ้าตอนที่ประเมินราคาตะกี้นี้มันตรงกับที่ผมมีอยู่เนี่ย เออ ก็ ก็ ก็ว่าจะเก็บอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ครับ มันไม่ได้ ประเมินกับราคาที่ผมเห็นมันไม่ตรงกัน งั้นก็ขายไปเลยครับ เนี่ย โอ้โห หมื่นสามจริงๆ ขายออกไปเป็นที่เรียบร้อย อ่ะแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าคอลเลกชันผมก็เก็บได้เนาะตรงนี้เลย แต่ยังเหลืออีกตัวเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ยังเหลือเกาะอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ กับการตามหาไอเทมระดับ mythic โดยไม่ใช้การันตี เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามกันไว้ได้เลย แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะ เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม